สวัสดีค่ะ ขาวบุ้งนะคะ วันนี้ขาวบุ้งอยู่กับ
โยครับผมเป็น อาร์ แอนด์ ดี ของ Pariyawat Laboratory ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสารสกัดตัวหนึ่งค่ะ ตัวเด่นตัวดังตัวปังแห่งปี คือน้องดังมาตลอดดังแล้วดังอยู่ดังตลอดไป สารสกัดนั้นชื่อว่าอะไรคะ
Retinol ครับผม
อ่า
Retinol นะครับผมก็จะเป็นกลุ่มของอนุพันธ์วิตามิน เอ นะครับผมถ้าเป็น Retinol นะครับสามารถใช้ในกลุ่มของเครื่องสำอางได้ครับก็คือเราสามารถที่จะจดอย.ได้
อืม
จริงๆอ่ะเขาจะแบ่งเป็นสองฟอร์มเขาจะเป็นฟอร์มยาแล้วก็ฟอร์มเครื่องสำอางแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของเครื่องสำอางเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรามากที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง Retinol นะครับผมคุณสมบัติจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นนะครับผมการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินนะครับส่งผลให้ริ้วรอยต่างๆของเราตื้นขึ้นด้วยนะครับแล้วก็จะเร่งในเรื่องของการแบ่งเซลล์นะครับผมจะทำให้หน้าของเราฟูมากขึ้นแล้วใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องของรอยดำนะครับมันจะกระตุ้นในเรื่องของการผลักเซลล์ผิวด้วยจะส่งผลให้รอยดำต่างๆนะครับจางลงได้นะครับผมแต่ถ้าใครที่เป็นสิวนะครับก็อาจจะมีผลของการแบบเร่งของการกระตุ้นของการดันสิวออกไปด้วยครับผม
อืมแล้วตัว Retinol นี่สามารถทำเป็นสินค้าประเภทไหนได้บ้างล่ะคะ
โอ้โหมีหลากหลายสินค้าเลยนะครับก็จะสามารถเป็นแบ่งแบบผิวหน้าก็ได้ผิวตัวก็ได้นะครับอย่างผิวหน้าเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ทาแล้วไม่ต้องล้างออกอย่างเช่นอะไรบ้างก็จะมีเซรั่มจะมีครีมนะครับผมจะมีมาร์กหน้าก็สามารถที่จะทำหลากหลายได้เลยหรือว่ากลุ่มของบำรุงผิวกายก็ได้จะเป็นโลชั่นก็ได้จะเป็นครีมก็ได้ก็สามารถที่จะนำตัว
อ๋อ อืม
Retinol เนี่ยมาพัฒนาสูตรได้หลากหลายเลยครับ
มีมาโชว์ไหมคะน้องโยมีมาโชว์ไหม
มีครับผมก็มีหลากหลายเนื้อนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของเนื้อเซรั่มนะครับผมก็จะเป็นเนื้อเหลวๆนะครับก็จะเป็นในความแบบเข้มข้นแบบนี้เลยนะครับ
ไหน มายัง
หรือว่าจะเป็นกลุ่มของครีมก็ได้นะครับจะเป็นของครีมบำรุงผิวกายก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นครีมบำรุงผิวหน้ามาร์กหน้าก็มีครับผม
อ่าค่ะ อ๋อก็ค่อนข้างควบคุมเลยแล้วเขามีข้อจำกัดหรือข้อแนะนำในการใช้อะไรไหมคะตัวนี้
ใช่ ถ้าเป็นข้อจำกัดนะครับจะเป็นกลุ่มสตรีนะครับผมที่ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรเนี่ยจะแนะนำว่าห้ามใช้เลยนะครับผมหรือว่าคนที่มีแผลบริเวณผิวหน้าหรือว่าหน้าอักเสบเนี่ยจะไม่แนะนำเลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่ได้มีปัญหาเหล่านี้นะครับไม่ใช่กลุ่มนี้เนี่ยก็คือจะต้องเริ่มที่เปอร์เซ็นต์น้อยๆก่อนอย่างเช่น
อื ม
ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แนะนำเลยนะครับให้กับคนที่จะเริ่มต้นใช้ Retinol นะครับแล้วก็ค่อยๆที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มากขึ้นเมื่อหน้าของเราเนี่ยชินกับ Retinol แล้วครับแล้วก็คนที่แบบว่าพื้นฐาน
อ๋อ
base ของการบำรุงผิวดีอยู่แล้วอย่างเช่นทากันแดดสม่ำเสมอทาพวกมอยเจอไรเซอร์เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับ
สำหรับลูกค้าที่สนใจจะสร้างแบรนด์จากสารสกัด Retinol นะคะก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยถึงน้องจะมีข้อจำกัดเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราใช้อย่างถูกวิธีเนี่ยมันก็จะเห็นผลได้ดีเลยนะคะเดี๋ยวผอบุ้งจะทิ้งข้อมูลติดต่อไว้ด้านล่างนะคะและสำหรับวันนี้ผอบุ้งและน้องโยลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ